ความยากอย่างหนึ่งของวัสดุโบราณนะครับซึ่งจะต่างกับวัสดุสมัยใหม่ คือวัสดุสมัยใหม่เนี่ยมันมีมาตรฐานควบคุมลักษณะของวัสดุเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าในโบราณสถานนี่จะแตกต่างหนึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติจะมีลักษณะความพรุนลักษณะคุณสมบัติทางกลศาสตร์คุณสมบัติทางเคมีเนี่ยอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนั้นเนี่ยแล้วเราเอาวัสดุสมัยใหม่ไปซ่อมแซมโบราณสถานโดยตรงมันอาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้มันอาจจะทำให้วัสดุดั้งเดิมเขาเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นส่วนหนึ่งที่งานวิจัยนี้พยายามทำก็คือเราพยายามเก็บข้อมูลคุณสมบัติของวัสดุแต่ละที่ว่าแต่ละที่เนี่ยมีวัสดุมีคุณสมบัติอย่างไร
ไม่ใช่ว่างานวิศวกรรมจะต้องซ่อมสร้างเพื่อให้แข็งแรงอย่างเดียว มันมีมิติอื่นนะที่ควรจะต้องให้ความใส่ใจ ไม่ใช่ว่าเราจะไปซ่อมอาคารแล้วก็ใช้วัสดุอะไรก็ได้ เพื่อทำให้เขาแข็งแรงอย่างเดียว แต่มันยังมีมิติด้านการอนุรักษ์ มิติด้านคุณค่าอื่น ในมุมมองอื่น การใช้วัสดุทางเลือกอื่น ในเชิงอนุรักษ์มากขึ้น
โบราณสถานก็เป็นอาคารอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าอธิบายพฤติกรรมก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันเป็นอาคารที่มีรูปร่างรูปทรงแล้วก็มีวัสดุการก่อสร้างเนี่ยที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอาคารในปัจจุบันส่วนที่สองก็คือวัสดุซึ่งวัสดุที่ใช้ในอดีตแตกต่างกับวัสดุในปัจจุบันการที่เราจะไปบูรณะต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลเชิงวิศวกรรมของวัสดุในอดีตมาก่อนวัสดุสมัยใหม่เนี่ยที่จะเอามาใช้ทดแทนก็จะต้องมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับวัสดุเดิมทำให้เราต้องมาศึกษาวิจัย การสำรวจด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับหนึ่งก็คือแน่นอนก็สำรวจด้วยตาใช้การเขียนภาพใช้ภาพถ่ายซึ่งมันเป็นลักษณะของสองมิติมันก็จะทำให้เราไม่สามารถเห็นในเรื่องของมุมเอียงหรือการทรุดตัวต่างๆแล้วก็รายละเอียดในเชิงขนาดรูปทรงสันฐานเนี่ยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็จะไม่ชัดเจนเท่ากับเทคโนโลยีที่เป็นสามมิติ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาในระยะหลังๆทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลที่เราเรียกว่า point cloud นะครับก็คือข้อมูลจุดก็จะใช้อุปกรณ์ที่ยิงแสงเลเซอร์ไปแล้วก็ไปกระทบกับวัตถุทำให้มันเก็บพิกัดในสามมิติได้เลยตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราเอากลับมาวัดขนาดวัดความสูงความยาวความกว้างต่างๆได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น
ทรี ดี Laser Scan ก็เป็นเทคโนโลยีในการสำรวจข้อมูลโบราณสถานนะครับหรือว่าโครงสร้างยุคใหม่ในการตั้งกล้องหนึ่งครั้งเราก็จะได้ข้อมูลเยอะมากนะครับเป็นล้านล้านจุดเลยซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถมาประกอบกันเป็นภาพสามมิตินะครับแล้วก็ใช้ในการตรวจวัดขนาดมิติต่างๆของอาคารหรือว่าโบราณสถานเนี่ยได้อย่างแม่นยำเราก็จะนำมาเข้าซอฟต์แวร์แล้วก็ตรวจวัดประเมินการเคลื่อนตัวหรือว่าการเสียรูปเขาในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้างโดยที่เราไม่ต้องเอ่อให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆแต่เราสามารถจำลองได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ
ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นโบราณสถานจะเสียหายหรือไม่นะครับเราก็เอามาวิเคราะห์ว่าไอ้เสาเหล่านี้มันเอียงถึงเท่าไหร่มันจะอาจจะเกิดอันตรายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพวกนี้ก็ต้องอาศัยการวิเคราะห์ทางวิศวกรรมซึ่งเราสามารถดึงออกมาจากแบบจำลองจากข้อมูลของตัวนี้ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆผมคิดว่าข้อมูลดิจิทัลเนี่ยมันไม่สูญหายนะครับมันไม่เหมือนกับข้อมูลที่อยู่บนกระดาษตรงนี้ถ้าเรามีฐานข้อมูลเนี่ยฐานข้อมูลเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไปกระบวนการต่างๆที่เราได้พัฒนาจริงๆแล้วในปัจจุบันเราก็เอาไปใช้กับอาคารสมัยใหม่ด้วยผมคิดว่างานวิศวกรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานของงานหลายอย่างมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆประเด็นแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาเนี่ยทำให้การเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันกว้างมากทำให้เราเห็นปัญหาเดิมแต่ในมุมมองที่เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่น่าจะดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาสนใจงานทางวิศวกรรม ในอีกส่วนหนึ่งที่เทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามาในอนาคตก็คือในเรื่องของการเอาฐานข้อมูลพวกนี้นะครับไปช่วยในเชิงการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่คนไม่สามารถเดินทางได้เนี่ยเทคโนโลยีที่เป็น วี อาร์ Virtual Reality เนี่ย ก็จะเข้ามาแล้วก็จะมีส่วนสำคัญมากขึ้นก็จะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งนะครับที่จะทำให้เอาฐานข้อมูลตัวนี้นะครับไปทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
เราไม่ได้ใช้ ทรี ดี Scan เฉพาะอาคารโบราณสถานเราใช้กับอาคารทั่วไปด้วยพวกโครงสร้างพื้นฐานสะพานเคเบิลระบบสายยึดโยงนะครับโครงสร้างขนาดใหญ่ต่างๆซึ่งตรงนี้เราเราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ไปไปประเมินได้ ไอการที่เราได้ข้อมูลมาเป็นประโยชน์ไม่ได้เปรียบ เราสามารถไปทำอะไรก็ได้ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ายังมีเส้นทางในการทำวิจัยได้อีกหลายช่องทางครับ